สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่างเอสแอร์บ้านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนทุกท่านมา test รั่วแผงคอยล์เย็นนะครับเนื่องจากสงสัยว่าอาจจะมีรั่วนะครับ โดยปลายท่อโลอีกข้างหนึ่งเราก็เชื่อมปิดไว้นะครับเห็นไหมครับใช้ flare เสร็จก็ปลายท่อก็เชื่อมนะครับ แล้วปล่อยแรงดันน้ำยานะครับเข้าไป ในระบบประมาณ 150 psi นะครับ เราก็เปิดน้ำให้ท่วม แผงคอยล์เย็นเลยนะครับแล้วก็แช่ไว้นะครับแล้วก็ดูว่ามีฟองอากาศหรือเปล่าโดยแผงตัวนี้ไม่รั่วนะครับ นี่นะครับ เปิด น้ำยาเข้าไปโดยใช้น้ำยา R22 นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆมีไนโตรก็ใช้ไนโตรได้นะครับ นี่นะครับ กดทั้งแผงกดทั้งท่อที่ว่า เกจน้ำยาอยู่นะครับเอาไปกดน้ำดูนะครับเผื่อรั่วตามท่อนะครับแต่ตัวนี้ไม่รั่วนะครับ ไม่มีฟองอากาศขึ้นมานะครับ เนื่องจากได้หาในชุดคอยล์ร้อนแล้วก็ไม่รั่วนะครับ เลยสงสัยแผงคอยล์เย็นนะครับเพราะเคยมีการรั่วซึมมาครั้งหนึ่งแล้วนะครับนี่นะครับ ต่อเกจเข้าไปแล้วอัด น้ำยาเข้าไปนะครับนี่ครับ150 psi นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับเพื่อนๆท่านใดมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อให้กำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับครับสวัสดีครับ